นะปลาดุกก็เอาเลย
โอ้ ปลาดุกก็มี
ปลาดุกปลากั้งนะ
โอ้ปลาดุกนะจะเต็มคลองกระโดดเสียนะ
มาฮอดแล้ว
โอ
โอ้้ตัวใหญ่เลย
ปลาเบ็ดเขาบ่ทอด
นั่นไปแล้ว
โอ้
ไปหมดแล้ว
เห็นบ่โง่นะ
เห็นยิกโตเลย
ว่ามันลักมือหมดแล้วนะมะ
จ้า
เอ
อย่าลงหน้าเธอว่าสมพง
อ แนวนี้แหละ
มา
เห็นไปแต่ดินผู้สาวลายจุดฟ้าเขาโงดควายบ่สินนะทุกคนในวันนี้เรามาหาโง่สมอยเขาเอาไปข้างนี้ก็เก็บที่นะ
มาได้มาได้ ขายมาแล้ว
ได้บางในทุกคนเลย
งานแห้งรีว่าจริงๆก็
โอ้โยฝนตกไปถึงเลิกป๊บหันป๊บนี่ป๊บฝน กราบทักทายสบายดีแล้วก็สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคน ตอนนี้ล่ะ ยามเทงๆทุกคนเลยสิออกไปหากินนะ คือมื้อเช้านี่กะเฮาก็บ่ได้ออกไปหากินเลยทุกคนเลยเนื่องจากฝนตกนะตอนนี้ฝนตกก็เริ่มเอิดละ เดี๋ยวเฮาก็สิออกไปหาอยู่หากิน ไปผู้เดียวเฮา บ่ทอดละเพิ่นไปใส่เบ็ดปลากั้งกับอันชาวบ้านเพิ่น ตอนนี้เฮาก็กำลังมานะ ยังบ่ได้เพิ่นกินเลยได้ทุกคนเลย ตัวทุกคนเลย เดี๋ยว ทางลงกับบ่มีนะ เดี๋ยว สิได้ไต่หอดลงนะทุกคนเลย ไต่หอดลงพื้นอยู่คือวังน้ำพุ่นนะ อ๋อหอดกับมือใช่ทุกคนเลย ตกสมาริมแล้ว แถวนี้กะบ่ได้ลงมาตะหึงแล้วทุกคนเลยแต่ตาตกแรงนะ บ่ได้ลงมาเคอมันเลยแถวนี้ฟ้าลงมายามฝนนี่คักนะทุกคนเลย โอ้ทางลงมานะทุกคนสั้นขิมนิ่งเลยไต่ตามไม้ลงมา ได้ผลไม้ป่าทุกคนเลย โอ้สันดีเลยทุกคนเลยกินได้ได้ตัวนี้นี่ โมแมนทุกคนได้กินทุกคนเลยนะเนยกับกิน นะแกกินคักมานะตัวเห็ดบ่วะ โอ้จนหมดงานนี้ทุกคนเลย นะ กินนี่จนหมดงานนี้มันเฮ็ดเลยนะจนหมดเลยโพนี่นะ ตัวเห็นกิน ปิดเอาก่อนทุกคนเลย โอ้กำลังชุกก็มี แดงๆเลยนะ ว้าว เริ่มเลย คนเลย ผลไม้ป่านะ เดี๋ยวสีมากินให้เบิ้งทุกคนเลยรสชาติมันหอมเลย เดี๋ยวทุกคน สามารถกินได้เลยนะโน้ยไม่กลืนก็ได้ คล้ายๆคือโกยโยนทุกคน เป็นแม่งหน่อย เป็นโดง เนื้อป้ากระมักขนาดทุกคนเป็นหินนะ หอม เน่าเท่าไหร่ ไป ยังต่อทุกคน ยังดกทุกคนมันท่านได้ชุกนะสองโพนี่ดกนะเลย โพนี่ หอม เลาะมานี่ก็จนค้ำทุกคนเลยป้าต๊อ ต้องพออย่างดีทุกคนเลย บ่ได้พออย่างที่โตก็หอกก็บ่เห็นพ่อโตทุกคนเลย ถือล่างเมาทุกคนถือล่างเมานะ ป้า นะ ทำแมนอยู่คือสีเก็บไป ใส่เบ็ดนี่ทุกคนถือกินดีกันนะ นี่นะ โอ้โหแต่ยังย่อออกมาทุกคน นี่นะ เจอห้างมัน มานี่เรามาพบบอทอนกับเป็น
งาน
งาน เซอร์เบสได้ปะ
เฮ้ยมาเบียร์มาเบียร์
ฮะ
ได้อยู่ได้อยู่
พอได้กิน อ๋อ
เอาปลาเบียร์
บอทอนเพิ่นการเอาป่าอยู่ผู้มุกมุมอยู่
ทีมงานเอาปลาเมื่อปลดเลยเถอะ
มันเหรอ
อ๋อหัวมอนมังเฮอนี่เนี่ย
โอ้ปอโต
โอ้ โห
ผู้
นะ
ใส่เบ็ดปากกังทุกคนเลย
โอ้นะ
ปอโต
แต่ก้าวว่าเยอะเมื่อแล้วมันเสียบเสียบมันถืออีนี่เนี่ย นะปลาดุกกันเอาเลย
ปลาดุกก็มี
ปลาดุกปลากั้งนะ
โอ้ปลาดุกนะจะเต็มคลองกระโดดเสียนะโอ้โห
มาทุกคนเลย
มันเลยนะ
เออ กลางครบในมือเลยสิ
นี่ซาทุกคนปลากั้งมันตัวใหญ่นะปลาดุกก็มีนี่นะ
แดงก็ไม่แดง ไอ้สนนะตัวน้อย
โห เต็มคลองทุกคนเลยนะจะจูง่าละ ผู้
มานพนึกทุกคนเลย
ยามจะลบเลยนะ
2-3 ลบ
อ้าวแดงตั้งโกนนะลินี่นะ
2-3 ลบลบที่3มาไอ้กินข้าวแล้วก็ขึ้นมายามตอนนี้แล้วนี่ คือไปเลย
ถือจะเจอลีทุกคนเลยนะ มานี่เอามาพร้อมกันได้คอยกับเขาบะทอดนี่
ประมาณนั้น3 โมงแล้วออกมาเซอร์นะ
ค้ำแล้วลงมากันเนาะ โอ้ไปหายิ่งกับมีได้เพื่อนเลย
โอ้มาอยู่ได้เหรอ
ตอนมากก็ดึงมานี้เลยคิดว่ามีถือโอ้บัดเสริมตัวนี้นะ
อ้าว ปากเชื่อมเฮ้ย
โอ้มานะลีนี่นะ
โอ้
มันก็พ่อเซอร์แล้วนี่ จะเต็มคลองปุงแล้วทุกคนเลยนะ สีมือผู้ส่งว่าสารคลองนะ นะ มานเลยทุกคนเลย มีใบเขาว่าท่อนเซอร์เบสแล้วนี่
โอ้มากับมามือขามนี่กันมาแต่เช้านี่เต็กทุกคนเลิกกันคลองนี่นะ
โน่
เต็ม
มืออื่นก็มาเอ้เฮ้ย
มืออื่นไปต่อบ่มืออื่นเนาะ
ยับพื้นเทิงผู้ยับพื้นเทิงผู้แห้ง
มีบ้างเทิงอยู่เฮ้ย
วิทน้ำลายรถพื้นขึ้นไปผู้อี
โอ้
กว้างแมนคัก
มาเทิงด้วยเลยเฮ้ย
ทูแล้วทูแล้วทูแล้วกว่าผู้นะ
โอ้เอาไปนะ
กังตัวใหญ่
เอาเรื่องมาตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้
โอ้ปากกังตัวใหญ่อะ
นี่เอา ลูดเร็ว
นะเอามันกินกันนะ
กินปลานะกินตัวน้อยตัวนี้นะ
โอ้มานเว้ยอันนี้หลังนี่เจ้มีชื่อหลัง ชื่ออะไร ชื่อเลยนะพอนะอ๋อว่ามีชื่อมันโอ้แล้ว
โอ้
โอ้เรื่องมันมานเฮ้ยนะ สองล่างติดแล้วนี่นะ โอ้
โอ้เสียเฮ้ยเซอร์พิษแล้วเลย
มาแล้วมาแล้ว
น้ำเมื่อกี้คือตัวง่ายจังสิแล้วมันลูดเฮ้ย
มันกิน
ป่ายังไงกิน
กินป่านะ
กันน่าจะรูดหมด
โอ้เสียดายนะตัวง่ายยังย่อเมื่อกี้นะ
โอ้ปลาใหญ่กิน
เอาไป
มีแต่ปลาคอกั้งทุกคนเลย
จะด่างได้ตัวเมื่อกี้นะ
โอ้
ปลาทุกคนนี่ ปลาคอน้อยตัวนี้นะปลากั้ง โอ้
ปลาคอกั้งโอเคทุกคนเลย วันนี้เราก็ขึ้นมาแต่โห้ยแล้วนะ แต่สิหายังเบิ่งกระต่ายอีกก่อนนะ
โอ้
ไม่เห็นเลยโง่นะ โอ้
ไปทั้ง
มานี่ก็พบประสินทุกคนเลยพอดีขึ้นมาแต่ หายิ่งเขาก็พอดีเขาบทอดกับมาเซอร์เวส
เขานอนอยู่นี่หึงเติบเลย
เดี๋ยวนี้ได้
มือเขาไปตั้งแต่เช้านี่ไม่กินข้าวง่ายเลย
อ๋อ มีข้าวง่ายเลยข้าวสาวก็ไม่ได้กิน
กินน้อยนึงก็เช้ากินปั้นกินแล้วก็ออกมา
เสียดายไปเลยซะเห็นบ่โง่นะ
มีเห็นยักโตเลย
ว่ามันลักมือหมดแล้วนะมะ
จ้า
เอ
ยัง
อ
ลงหน้าทั้งมันสองห้อง
แนวนี้แหละ
ไป
เห็นไปแต่ดิ้นผู้สาวลายจุดป้าเขาโง่ควายบอสินนะทุกคนในวันนี้เรามาหาโง่สมอยเขาเอาไปขายมาละ
มาได้มาได้ มาได้มาได้
มาเถอะเด้ กระเล่นหนึ่งแต้ม กระแต โอ้ลื่นเฮาแล้วซะเฮาแล้วมือนี้มีได้เพิ่นเลย กระเล่นจะเห็นอยู่ไม่ได้ยิง
โย มาได้
โอ
ไปเช่ตัวหนึ่งมันอันบ่ตายเพิ่นไป
้ กระเล่นนะ
บ่กระแต
บ้าวะแดงโอ้ยแดงผ่านแท้นะนะถ้าโย
นี่
โอ้
โอ้
อ๋อไปเลย
โอ้บอสินเก็บที่แถวนี้นะ
มาได้
จงอ่างเฮ้ย
งูก็ได้โอ้
กันก็
เออหูจักแล้วหูจักแล้วทุกคนเลย
เจ๊ เจ๊
หูจักแล้วบอสินนี่เนาะ
สิ้นไปแล้วคือมานเธอได้เนอะ
จักที่เลย
ขาเพิ่นนั่นได้ผู้สาวนี่นะหากินกับหมานทุกคนเลย <laughs> หูได้ทั้งงูทั้งพี่เลยสงหลังๆนี่นะมาหาพวกก็ไม่ได้
อ๋อ
เดี๋ยวนี้นะมาแล้วมาแล้วบอสินนี่
โอ้ ปะม่อนตกได้ช่วงนี้ชีมือตกแล้วปะม่อนนะเป็นย้อนไปเลยปะม่อนเหรอ
โอ้ ย้อนมีผู้สาวนะมู่นี่แหละคนคือบอสินนี่ไปเที่ยวบุญอะไรเที่ยวบุญชงเฮอ <laughs> มาไปเทเลอร์มือนะมาหาโง่นี่โง่มีเห็นจักโตนะ <laughs> แม่เขาลักเอาไปขายแล้วก็ไปจัก โอ้ช่วงนี้เพิ่นไปเที่ยวบุญชงเฮอนะ
โอ้ยว่าไป
ป้าอันโง่ป้าควายมาหาโง่แล้วมีเห็นแล้วจักเขาไปขายฮอด แก้วเลิกแก้วย่าแล้วบาดนี่
ไป
อ๋อ
โทหมดเฮ้ยเจ้าไปเริ่มเห็น
มีเห็นบ่
ยามันไปทั้ง
แถวดาประสาทได้ไปบ่
เอาไปโทหมดยามันไปทั้งด่านมาส่งห้องผม
อ๋อ เห็นโง่
ยันด่านอยู่ทิม
อะไรเห็นสาวลืมโง่ นี่แหละ โง่ก็ งอนพอโง่ปบเพื่อปบมันก็ไปลักลีอยู่บาดนี่
เห็นโง่หกโตตะว่านนี่
หกโต ปะเดี๋ยวบาดนี้กะสีผ้ากันเลาะเลาะลงเลยทุกคนไปหาเยื่องเบื้องกระต่ายแถวด่านนี่กะ มานี่ละพอกระต่ายป้าทุกคน เต้นเข้ามาป้าเพกมงแถวนี้แหละ พากันอ้อมหาเขาสิน ครับทีมงานเขา เห็นเลยนะทุกคนเต้นไหวขนาด มันบดจึ้งเลยทุกคน โอ้กระต่ายนี่ลายขนาดทุกคนมาเมื่อเลยเห็นมือนะ แต่ว่ารักนะ ทุกคนเลย มาทางนี้ก็เก็บที่นะ ได้บางในทุกคนเลย มด3 บาทยิ่งบางในก็น่าจะได้ตกกะบึ้งกะ จักมดเท่าตัวเดียวนี้บ่เฮ้ย
มันมีคูไหมเลยท่านในเฮาดอก
ต้องมีเลยท่านในเฮา โอ้
มาฮอดแล้ว
โอ้
โอ้ตัวใหญ่เลย
ป่าเบ็ดเขาบ่ทอน
นั่นไปแล้ว
โอ้
ไปมาแล้วเฮ็ด
ชื่อเนี่ยนี้กิโล
เอาไปมาแล้วเฮ็ด
โอ้ ปลาดุกนี่มีแต่ตัวใหญ่ๆเนาะ
ดอก สำเขต
อ๋อตัว
ป่าเบ็ดเขาบ่ทอนกับเบ้าค้อนสี่ทุกคนเอ
หลายๆเนาะ ว่าตายปลาดุกเยอะเลยเฮ้ยตายบ่เฮ้ย
้ย
ไม่
ยังบ่
ปิ้ง
นะตัวนั้นนะคอโลอยู่
เรียบร้อย
นะโคโลอยู่
นะ
ปลาคอตีนะ
หัวหน้าปลาคอกัง
ช่วงโตผู้
นี่
ไม่ปิ้งนะไอ้
ปิ้งตัวใด
ปิ้งนะปลาดุก
มันเลย
<laughs> ปิ้งนะปลาดุกนะไอ้
ปิ้ง ปิ้งไว้
ซ้ำโคบ้างนะเฮ้ยซิเลอร์บ้างเขาดิ
มื้อเช้ากินเลยนะ
เดี๋ยวที่ทง
คุบจำคุบกับคุบเขตนี่ปะ
โอ้ถือว่าม่านทุกคนเลยอันกินมื้อนี้นะอันนี้นี่สีมือบ่ทอนกับเบ้าค้อนสี่เพิ่นมาเบิ่งเด้อตาผ่านป่านี่โอ้ย
เหมือนว่ายังเอายังเนาะ
โห
<laughs> ยังยัง
พ่อเอาเม่แล้วพ่อเอาเม่แล้ว โอ้ย
ทำไม่ม่านได้นะ
<laughs>
เจ้าจัดการตอนตัว
ตัวเอ้นี่เลยว่ามันกินกระแตบ่งูนะ
ยัง
โอ้ก็แต่ตัวมันกินเพิ่น ลูดไปเสียเฮาว่าอยู่เมื่อเลง
โก้ย ย่ามัน ตัวซอยถือว่าได้บุญในนึงตัวซอยกระแต
บ่มาได้มื้อนี้เฮ้ย
โอ้ปากกั้งนี่กระดอซ้ำหมดกบ
แม่
โอ้ มันนี้กะสิไปหานึ่งข้าวนึ่งน้ำทุกคนอันกินกะ ได้หลายแนวเติบมันนี้กะ วันนี้กะสีมาให้อยู่ให้กินนะวันนี้สีต้มเย็นเย็นโคกหรือว่างู ทางด้านประสินเพิ่นจัดการมาให้
บ่
ฮะ
เมื่อคืนนี้เอ็นเลิกกินข้าง
ปิง <laughs>
บ่วอนเอาจัดแรกนะ
มีมานแห้งรีบ่จริงๆข้าง
หาเบิ้งหน้าตาดีเลยเฮ้ย
โอ้โยฝนตกไปถึงเลิกปบหันปบนี่ปบฝนนะ
โอ้เรียบร้อยเลยสิ
หากินน้อยนึงฝนตก
โตเจเลย
เห็นกับข้าจับปีก
เรียบร้อยเนาะ เอาโต๊ะมัดไป
โตโตผู้ไปอยู่ไม้เองเด้
แล้วมัดโต๊ะมัดอะไรเนาะ มัดเดี๋ยวมันปรับน้ำพักน้ำพัก
ทางเตอร์ผู้ใดน้อย
ไม้บ่นี่พอเสเพิ่น
ทางเตอร์ผู้ตะปิ้นให้มาเบิ่ง
ยังเฮ็ดสาย
ช่วงนี้บอสิน
ว่าปลามันจะมีตายดีได้เห็นเลยนะเฮ้ย
กำลังเงินอ้อๆนะช่วงนี้ทุกคนเลย
อืม
ก็เลยมันๆนะ
โอ้ปะตาไปเนาะ พี่สาวสองคน
<laughs>
ไว้
ออกมาด่านกะ เป็นหากก็ออกมาตำลังคอยได้บอสินนะ
โอ้ยก็เข้าไว้ข้างงานแล้วอ่ะ
อันนะเวงานนี้แล้วได้เวงานนี้แล้วเวงานพี่แล้วโง่ก็อยู่ตะด่านที่ควายพายุตะไห้ที่
เออก็มีแล้วอยู่เนิน
น่านเพจแล้วว่าสินนี้ทุกคนเลย
ไปสิเด้อ
เขาถูกแล้ว
เว้าเสื้อคลิปอยู่ได้เมื่อเล้งแต่ละโตมีรอดที่โต
กระเตนะวะ
กระจอนตอนนั้นก็เดียว
กระจอนก็เอ็ดอยู่นะกระจอนปาดซิ่ง
กระจอนปลาสติ้งบ่เดี๋ยวนี้
จอนเนี่ยใคร
สอนสู้รู้
จอนโซ่จุดจ้อย
ปลาสติ้งนะมื้อนี้ เฮาสิลง
แก๊งอยู่ป้าอยู่ด่านมันนี่
เฮ้ยนั่นติ
การไม้เซ่
ย่างว่าย่างสกเปนอะไร
เขาบ่ทอดละ
เขาเรียกว่า
อะไรบ่
เซฟนั่นแหละมันเก่ง
โคป่า
เออเซฟสกเปซะเนาะ อันนั้นเอามันจะบ่โตเฮ้ย
เฮ้ยเขามีเชฟใหม่เอา
เซฟไม้ซะเลยไปย่างแปะฮะน้อยเนาะ
ได้
มันจะบ่ตกเอาหอนนั่นแหละ
เดี๋ยวเฮาสิไปจัดการงูเฮานี่
เอ๊ะ ปีกินบ่
มาบ่ดงโต
เล็กโต
ถือว่าถือว่า
มันกระโดดแล้ว ไม่มองนี่คือผมมอง
บางคนก็ถามเนี่ยทุกคนมีดตัวนี้เนี่ยว่าเฮาบ่นะเฮาได้ทุกคนได้ใช้ได้ของแท้มีดตัวนี้นะ
เรื่องจะให้ ลองดูเลย
เฮาลีนะ
ของดีของดี
ของดีของดีทุกคน ขี้เมงมีกลิ่นพร้อม สมที่เขาจ่ายนะ
โฆษณาเหรอ
โฆษณานะ <laughs> สมแล้วที่เขาโฆษณา ฟาดกับฟาดบระวังนะบาดมือนะ
พ่อก็ตายในตอนนั้นเด้เนาะ
มื้อเสาร์ตาแห้งไปคักเลยใช่เอามือเฮอสะบานกิน
น้อยนะปิดคลิปไว้โพด
หลายแล้วเดี๋ยวเราเป็นผ้าแล้ว ผ้าแตะเลย ไม่รู้เรื่องนะ
คักๆเลยทุกคนเลย
เด้จนเส้นดินๆไปเลย
ต้มงูแซ่บๆทุกคนมันนี่
เอาต้มให้มันเปื่อยเด้อ
โอ้เปื่อยไหวอยู่ท้องงูนี่
เฮ้ยบีมันแตะละ
แต่แล้วตัวยิ่งคือบีไหม
เสียอีแดก
มันมีกลิ่นได้มานี่งูนะ
ยินบ่
ถ้ามันซุกนี่มีเลย ต้องเบิ่งเอา
ขมอำลำ
เป็นบ้างเมิดรถ
ย่างบ่นี้ป่า
ทางนี้ก็ย่างปลานะบ่ทอนเพิ่นจัดการปลาตัว ปลาก็มีแต่ปลาแซ่บๆทุกคนเลย
ปลาดุก
เพิ่นย่างนี่โอ้
กั้ง
จักแต่แท้เนี่ยแซ่บนี่เนาะ นี่ปลาเสริมนี่คอยสิหมายก้อนเลยทุกคนสิคอยสิเอาไปปิ้งกินปลาเสริมนี่เอิบเกินแล้วบ่
หาปีไง
ฮะ เอิบเกินล่ะ
ได้นะ
ได้แล้วบ่ โอเคจ้ะ
โมซินอัดคลิปเอานะพี่กินส้มดีวะ
นี่ทุกคนเลย ทางนี้ละ โคบ้าง ตัว กับนกแด้กับกระเล่นเป็นบ้างจะเมิดเลยทุกคนเลยขมอำล่ำเลย อายพลังพลังแล้ว
ทำมายิ้มเนี้ยก็เสริมตัวเฮ้ย
โคใส่ผักอีตู้นี่แซ่บเลย
อ่ะบอกไหม
บ่ได้อยู่ เอ๊ะสิตักใส่ถ้วยไว้ ดิ โอ้ทางนี้กะ ต้มส้มงู สีหน้าแต่ละคนกะพากันคือสีพากันเยอะเข้าพ่อไปเลิกละ <laughs> โอ้ตะพาน
ไป
สบายรับแร่เพิ่นเมื่อคืนนี่ก็ปิ้งข้ากินน้ำกันนะ
ข้างค้า คางคกหรือปะ
สะพานเป็นงอด
นี่มากินต้มงูน้ำกัน
เดี๋ยวเพิ่นนั่นใส่ขี้กบเนี่ย แล้ว
<laughs> เกินข้าเหรอ
มันฆ่าหัวออก
เปาเป็นอื่นกินนี่ฝนตก วันนี้ได้กินต้มงูเลยทุกคนนี่
เวลาขับขันเนาะ
เต็มหม้อเลยนะ
ค่าก็ไม่เหลือ
เรียบร้อย เอามาเอามา
เอามาเอามามานั่งท่ามานั่งท่า
จับที่เลย
เออถ้าสูงสองสามพัดมาบัดคอยตักอันนี้ว่าเลย
มันฮ้อน มันฮ้อนหมดเลย
เออมันหอนยามันไหม้
เอาผ้าอยู่
อ๋อ
สัตว์
นอกก็ได้
ต้มงูสิ
โอ้
มันหอนมันแห้งตักอายมันก็แห้งหึ่นจะมือเลย
เพิ่นผู้หนูจะ
เฮ้ย
นานนาน
อ๋อตัวหน้าโลกผ่าเด้แล้วบัดนี้
จับที่นะน้อย
โทษแม่วันนี้นะพอโทษละ
โอ้
จับหูมัน
ชาวบ้านเพิ่นก็ เยอะเข้าแล้ว
มาหอนมาเลย
จับมีจับอันนั้นนะจับเล็กนั่นแหละจับแค่
นี่เนาะ
เออนั่นละนั่นละนั่นละโอ้
หูนะ
นี่
เอาขี้ดำๆมันคูลงน้ำมันนะ
ย เย็นๆตัวงูปู้น้ำลายแท้
เอามือรถ
สุด
มา
มา
เอา
เอาสุดกระสุด
มาเอามาเอามาเอามามา เอามาเอามามานั่งนั่งนั่งตีวงตีวง
เข้าไหม ยกยก
ลุยลุยลุยบานนี่
ตบก้นตบก่อนเลยนะ
หน่อไม้ต้มกะ
ตัวก้นมาตี
โหสุกตรงนี้นะ
ตัวก้นมาตีแตงเลย
มาเป็นผู้จิ รุ่นด่านมีคนเกเซอร์
มาเด้อ กินข้าวกินน้ำน้ำกันบานนี้ทุกคนเลย
เว้ากินข้าว
อ้าวดีแห้ง
ไปกินน้ำมันก็
น้ำกินดีมี่วันนี้นะ
นี่น้ำต้มงู
เพื่อเข้าแล้วแล้วกินข้าวแล้วจึงกินน้ำกัน
น้ำต้มงูอีกแล้ว
เขา
สุดปะ
คนซีนเอาถ้วย เริ่มนะมาแบ่งหัวบางดีกว่าเฮ้ย
โอ้
สิบมือเลยฮะตอนนี้เฮ้ย
เฮ็ดบะทอนเฮ็ดดูต้มงูนะ
มา ลองก่อนมือก่อน
คักได้นี่
แบ่งให้เขาเลย
แบ่ง
โอ้
แสบตาเลย
อันนั้นก็เอ้อบ้างทุกคนอาหารสั้นดีเลยนะมันนี่สั้นเลิศกับหน่อไม้ต้มจำแจ่วมาเด้อ หลายถือโซนเลยได้อดมีได้แล้วได้กินพร้อมบัน
คืน คืนนี้ว่าอาหารชั้น
ตายแล้ว
ย้ำมาสิเฮ้ย
เลิศบ่
ย้ำมาสิเฮ้ย สิถึงมา
เอ้า ไปเชื่อมือแล้วนะ
ไปเอาเพิ่ม
เยอะอยู่หาย
เออเฮ้ยมาเดี๋ยวนะมากลับ
สิเลอ
มาอันไปเดินด่างๆเลยมั้ง
มืดแล้วได้
มันค่อยโง่ปะ
มาแล้วมั้ง
ยังไม่ มันเป็นอะไรเลย
สิเลอ
เอามาเถอะ
ได้
เสพนะฮะ คือมาแต่งนี่
เอาคือมาโทษ
โหเฮ้ยเต๊ะ
อืม
มันจ่อเข้าไปแล้ว เห็น ไว้ยังไงเลยอันจ้าน่านเห็นนะสิโอ้ยเหลียวเลย
แจ่วส้มกับงู มาเห็นเนี่ยกูเคยให้อ่ะ เบิ่งมันห้อง มันบังไม้โป๊กโป๊กหามันเห็น
เออ
อ๋อสีฟ้องกันจ้อมัน
แต่จะหาจ้องไปละมิดนะ
จ้อกันในเยอะเพื่อแก้มันเยอะเหรอ คนคน มีหิวนอนตาผู้เห็นก็ใกล้ก็ไม่เห็นสุดท้ายมันเล่นมาเห็นมันแล้ว มันก็เห็นบน
ไอ้มันจะหา
นี่จูเจ้าอยู่ต่อหน้าจึงเห็นมัน
เอาเลย
มันก็ไม่ทันยิ่งเลย ที่แท้กูมันก็บวกเป็น
ก็แล้วหลายเออ
มันกินนี้กบ
นั่ง
เออมันไม่กินกบเนาะ
นั่งบ่นั่งโง่บ่พิมพ์บ่
ที่นั่งวะ
ไม่รู้เห็นทับปุ๊กปุ๊ก
นางอันนั้นนางควายแบบพิมพ์ซื้อ ควายจามันหินนะจ๊ะ
นี่แต่บอกพี่เมอร์บอกเขา
ชื่อ <coughs> ควายจะย่อม
อีมี่เนี่ยนะอีมี่ น้องมักสีเนี่ย ฟอนตั้งเดางาบงาบยีบนะเขาลีโอ้ยเซล
ไปสู้เสียงผ้า
อืม
เสียงผ้าแล้วเสียงผ้าเอาโยนนะ
เออ
เฮาคือมันอยู่บ้านว่ะ
ตัวไปเถอะ
เนี่ยตัวลงเนี่ยตัวลงเห็นนะมั้ย
ตัวมันมาชัดเถอะ
เนี่ยตัวลงเห็น หากอันนี้เนี่ยปี
มันมาใช่ไหม
ปีนี้เนาะเขามาสู้เลยเนาะ
เละเออปีนี้ เออ โอ้ทุกคนเนี่ยนี่นะ
ตัวก็เยอะ
คักเลยนะ งูนี่
เอาอีกแล้ว
ของโปรดแล้ว
เขาให้เอาตัวได้กินงูเลย
เอาเล่นจะกินไหม กระล่ำมาเลยนะ
อยู่ถ้ำนั่นแหละ
อืม
อืมฮะ
ที่จริงก็กินได้อยู่
โอเคทุกคนเลย และวันนี้กะเฮาก็กินข้าวกินน้ำก็อิ่มแล้วนะและสีเอาไว้สำนี้ก่อนคลิปนี้กันทุกคนเลยสีหานอนพักผ่อนก่อนนะ เดี๋ยวมื้ออื่นสีไปต่ออีก เอาโอเค
ข้าวเย็นนะพอดีเลย
ขอมอบใจทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชมเป็นกำลังใจให้เดี๋ยวคลิปหน้าคลิปหน้าพบพอได้ไหมคือเก้าทุกคนเลย
โอ้มาก